รู้ไว้ก่อนที่จะซื้อทองนะคะ เห็นไหมคะว่าข้อมือนะคะ ความยาวเท่ากันเลยนะคะ เส้นนี้นะคะเป็นลายเว้นหนึ่งสลึงนะคะ ส่วนเส้นทางนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นขนาดน้ำหนักทองสองบาทค่ะ ความยาวเท่ากันนะคะ วัดบนไม้บรรทัดให้ดูนะคะ จะเห็นว่าความยาวจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ทั้งสองเส้นเลยเป็นความยาวที่รวมตะขอแล้วค่ะ นี่นะคะ หนึ่งสลึงเส้นนี้นะคะ เห็นว่าตะขอนะคะ ชีสสามารถใส่ได้นะคะ แล้วเรามาดูสองบาทนะคะ ความยาวเท่ากันเลยนะคะ อ่า จะเห็นว่าดึงนะคะ ลองดึงเข้ามาดูนะคะ เนี่ยค่ะ สุดแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะดึงเข้าไปได้ ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเป็น สร้อยข้อมือที่มีความหนาแบบนี้นะคะ ก็ให้เผื่อความยาวด้วยนะคะ ประมาณสักหนึ่งเซน ถ้าเคยใส่ความยาว สิบแปดจุดห้า ได้ต่อไปก็อาจจะต้อง ถ้าเป็นสร้อยที่มีความหนาแบบนี้อาจจะเป็นสัก สิบเก้าถึงสิบเก้าจุดห้า นะคะ ถึงจะพอดีค่ะ